ดีค่ะ ถึงเวลาทำอาหารแล้วค่ะ วันนี้จะทำของกินเล่นจ้ะ วันนี้จะทำปอเปี๊ยะเผือกนะคะ อันนี้เป็นเผือกที่เราปอกเปลือกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็เอาไปนึ่ง แล้วมาผสมเครื่องปรุงนะคะ แล้วจะห่อกับแผ่นปอเปี๊ยะ แล้วจะเอาไปทอดจ้า โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันนี้ทำง่ายๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆ เอาไปนึ่ง 15-20 นาทีนะคะ แล้วแต่นะคะ หั่นชิ้นหนาชิ้นบางนะคะ อาจจะทำไม่หมดนะคะ แต่ว่าเผื่อไว้ก่อน เผื่อไว้ก่อน อาจจะทำไม่หมด หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ นึ่งประมาณสัก 20 นาที เอาชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่ประมาณนี้ก็นึ่งประมาณ 20 นาทีนะคะ อาจจะทำไม่หมดหรอก คิดว่าจะทำไม่หมดนะ เพราะว่ากินคนเดียว กินไม่หมด เอาทำแค่นี้ก่อน อันนี้เหลือไว้สำหรับทำกับข้าว เอาไว้สำหรับทำกับข้าวนะคะ จะทำหมดไหมนะ เอานึ่งหมดไปเลยแล้วกัน นึ่งหมดไปเลย เผื่อไว้ก่อน เผื่อไว้ก่อน ลูกไม่ใหญ่ ลูกเล็กนิดเดียว ก็จะเยอะไปนะ ก็จะเยอะไปเพราะทำไม่หมด ไม่หมดนะ เอาเหลือไว้หน่อย เหลือไว้หน่อย เหลือไว้นึ่งซี่โครงหมู เอาไว้นึ่งซี่โครงหมูจ้า ได้แล้วนะคะ เราหั่นชิ้นใหญ่ประมาณนี้ หนาประมาณนี้ นึ่งสัก 20 นาทีประมาณนี้แหละ โอเคแล้วนะคะ โอเค นึ่งเลยจ้า น้ำเดือดแล้วจ้า เราจะใส่ลงไปนึ่ง ใส่ลงไปนึ่งนะคะ นึ่งประมาณสัก 20 นาที โอเคจ้า มาจ้า ผ่านไปแล้ว 20 นาที เรามาดูกันนะคะ สุกแล้วค่ะ สุกแล้วจ้า โอเคจ้า สุกแล้วยกลงก่อนนะคะ มันก็จะมีน้ำนิดหน่อยแล้วก็เทน้ำออกนะคะ ก็จะมีน้ำนิดหน่อยก็จะเทน้ำออกนะคะ สุกแล้วจ้ะ เทน้ำออกก่อนมีน้ำนิดหน่อยน้ำไม่เยอะ แต่ต้องเทออก ประเดี๋ยวเราจะผสม โอเค จากนั้นก็ ใช้ส้อมนะคะ บี้บี้เลยนะคะ ส้อมนะคะ สุกพอดีเลยนะคะนึ่ง20 นาที ใช้ส้อมบี้บี้ให้ละเอียดเลยนะคะ ส้อมบี้บี้บี้ บี้ซะก่อนเดี๋ยวเรามาดูตามขั้นตอนเลยนะคะ อันนี้ได้ตั้งเยอะนะ เผือกครึ่งลูก ครึ่งลูกกว่าๆ ก็จะทำเยอะก็จะกินไม่หมดนะคะทำคนกินคนเดียวจ้า ทำกินคนเดียวจ้า ตรงนี้มันแข็งแล้วก็ไม่เอา โอเค จากนั้นเราจะมาผสมนะคะ ใส่น้ำตาลเข้าไป แล้วแต่หวานนอกหวานมากหวานน้อยแล้วแต่ชอบนะคะ จะใส่ให้มันมีรสหวานนิดๆ ใส่น้ำตาลประมาณนี้ เอาเกลือนิดนึง ใส่เกลือนิดนึง ครึ่งช้อนชาเกลือนิดนึง ตามด้วย พริกไทยใส่พริกไทยนิดนึงนะคะ ใส่พริกไทยไปนิดนึง ตามด้วยแป้งข้าวโพดนิดนึงจ้ะ ใส่แป้งข้าวโพดนิดนึงนะคะไม่ใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่ประมาณสัก 3-4 ช้อนประมาณนี้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็มาปั้นนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็มาปั้น จะปั้นก็ได้ไม่ปั้นก็ได้หรือเรามาห่อ เอาแบบพอปั้นได้ตอนนี้ยังร้อนจัดนะคะยังปั้นไม่ได้เดี๋ยวเราต้องมาปั้นจ้ะ ปั้นให้มันเป็นออกตามยาวเดี๋ยวเราจะมาห่อปอเปี๊ยะ ผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ผสมเข้ากันเสร็จก็มาปั้น ปั้นตามยาว ปั้นตามยาวนะคะ คลุกเข้าให้เข้ากัน ผสมให้เข้ากันก่อนจ้า พอเราใส่แป้งเข้าไปด้วย ใส่แป้งเข้าไปด้วยมันจะได้ติดจ้ะ เนี่ยประมาณนี้ก็พอจะปั้นได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาปั้นจ้ะ คลุกเข้าให้เข้ากันก่อน เนี่ยปั้นได้แล้วเนี่ย ไม่เละจนเกินไป เอาแบบพอปั้นได้นะคะ คลุกเข้าให้เข้ากันก่อน ประมาณนี้แหละ นำมาปั้นกันเลย ปั้นเลยนะคะ เดี๋ยวขอปั้นก่อน ขอปั้นก่อนนะคะ ปั้นให้ดูนะคะ ปั้นได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ปั้นให้มันออกตามยาว เพราะเดี๋ยวเราต้องห่อปอเปี๊ยะ ปั้นประมาณนี้แหละ เดี๋ยวก็ห่อแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปทอด ปั้นให้ยาวออกประมาณนี้ ประมาณนี้แหละ เนี่ย ปั้นประมาณนี้นะคะ เอาแบบประมาณนี้ ปั้นตามยาวประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาห่อปอเปี๊ยะจ้ะ ก็สงสัยจะทำไม่หมด สงสัยจะทำไม่หมดนะคะ ไม่ใช่อะไร เพราะพ่อกินคนเดียวทำแล้วกินคนเดียวกินไม่หมด กินไม่หมดก็กะว่าจะทำสัก3แผ่นพอไหมนะ 3-4 แผ่น 3-4 แผ่น เอาสัก4 แผ่นพอนะ กินไม่หมดจ้า ทำกินคนเดียว ปั้นตามยาวประมาณนี้แหละ เอาประมาณนี้แหละ นะ เอาปั้นอีกอันนึง ใครชอบหวานมากหน่อยก็ใส่น้ำตาลเยอะหน่อย สูตรนี้จะไม่เรียกหวานนะสูตรนี้นะ เขาก็จะไม่เรียกหวานนะสูตรนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเรา ทำเสร็จเรามีน้ำจิ้ม แต่ว่าไม่ได้ทำน้ำจิ้มให้ดูนะคะ น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวหวาน น้ำจิ้มแบบ ที่กินกับเกี๊ยวทอด น้ำจิ้มออกสีส้มๆแบบนั้นอ่ะ ไม่ใช่น้ำจิ้มซีอิ๊วนะ น้ำจิ้มสีส้มๆ น้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน เขามากินจะเหมาะนะคะ จะมากินเข้ากันเอาลามาจิ้มเนี่ยมันจะอร่อยนะคะ น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานก็มีซอสมะเขือเทศ จะใส่น้ำมะนาวก็ได้ จะใส่น้ำส้มก็ได้ แล้วก็มีน้ำตาล ใส่เกลือนิดนึง ก็เอามาเคี่ยวให้มันเหนียวๆ ก็เป็นน้ำจิ้มได้แล้วนะคะ เอาปั้นเสร็จแล้ว ส่วนนี้ก็จะเป็นแผ่นปอเปี๊ยะ แผ่นปอเปี๊ยะนะคะ เราจะห่อตามนี้นะคะ ตามเหลี่ยมนะคะ เราห่อตามเหลี่ยมนะคะ โอเค มาห่อกันเลยจ้า ห่อเลยนะคะ พื้นที่ก็ไม่ใหญ่ พื้นที่เล็กมาก ห้องครัวเล็กนะคะ ห้องครัวเล็กนิดเดียว โอเค เรามาห่อ ไม่เป็นไรจ้ะ สะอาดนะ เดี๋ยวทำไข่ก่อน ตีไข่ก่อน1 ฟอง เกือบลืม เดี๋ยวจะมาทา เดี๋ยวมาทานะคะ ตีไข่ก่อน1 ฟอง ไข่เตรียมไข่ไว้1 ฟอง ประมาณนี้แหละ เอาเตรียมห่อเลย เตรียมอันนี้สำหรับทานะคะ เตรียมปอเปี๊ยะ แผ่นปอเปี๊ยะนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะวางตามนี้ แล้วก็ใส่เผือกเข้าไป ใส่เผือกประมาณนี้นะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็ห่อ ห่อแล้วก็พับด้านข้าง พับด้านข้างนะคะ พับด้านข้างหน่อยนึง แล้วก็ทาไข่ ทาไข่นะคะ จะได้ไม่แห้งนะคะ ทาไข่เข้าไปจ้า มันจะได้ติดนะคะ ทาไข่เข้าไป แล้วก็ม้วนเลยนะคะ ก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ ทำแค่4แผ่นพอกินไม่หมดค่ะคนเดียวนะคะ ทำสัก4แผ่น ที่เหลือก็เอาไว้ทำอย่างอื่น โอเค ห่อตามนี้นะคะ ตามเหลี่ยมนะคะ ห่อตรงเหลี่ยมนะคะ ใส่เข้าไป ห่อเลย พับด้านข้าง พับด้านข้างนะคะ พับด้านข้างแล้วก็ทาไข่ ทาไข่ไปเลย ทาไข่นะคะ มันจะได้ติดนะคะ ม้วนไปเลยจ้า ก็จะได้ประมาณนี้ มันอาจจะไม่สวยงามอะไรเท่าไหร่ โอเค พอใช้ได้ บางอันก็สวย บางอันก็ไม่สวย <laughs> โอเค ทำต่อนะคะ ทำสัก4แผ่น โอเค ใส่เผือกเข้าไป ม้วนและเก็บด้านข้าง เก็บด้านข้างเสร็จก็ทาไข่ ทาไข่นะคะ ทาไข่แล้วก็ม้วนเลยจ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ห้องครัวเล็กมากเลย ห้องครัวทำถ่ายได้ดูไม่ชัดเจนเท่าไหร่ โอเค แผ่นสุดท้ายละ เดี๋ยวก็ขอเก็บนี้ก่อน อันนี้วางนี้ก่อนปอเปี๊ยะ ไม่เป็นไรจ้า พื้นที่บ้านตรงนี้ตรงที่ทำกับข้าวนี้สะอาดนะคะ โอเค ชิ้นสุดท้าย ห่อเลย ม้วนม้วนเก็บด้านข้าง ม้วนเสร็จก็เก็บด้านข้าง แล้วก็ทาไข่ ทาไข่ ก็ม้วนนะคะ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้แหละ โอเค โอเค ทำแค่4ชิ้น เดี๋ยวมาเตรียมทอดกันเลยจ้า ได้แล้วนะคะ โอเคจะเตรียมที่จะทอดนะคะใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันร้อนใส่ลงไปได้เลยนะคะน้ำมันพอร้อนใส่ลงไปเลยจ้ะน้ำมันอย่าร้อนจัดนะคะร้อนจัดใส่ลงไปเดี๋ยวจะไหม้นะคะเอาแบบว่าเอาตะเกียบจิ้มลงไปมีฟองเอาใส่ไปเลยจ้า ค่อยๆทอดนะคะ อันนี้เพิ่งจะใส่น้ำมันลงไปจ้า ยังไม่ได้ที่นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งจ้า น้ำมันก็เริ่มมีฟองแล้วนะคะเริ่มเป็นฟองแล้วใส่ลงไปได้เลยนะคะ ค่อยๆทอดจ้ะ ใส่ลงไปเนี่ยน้ำมันมีฟองละมีฟองขึ้นละใส่ลงไปจ้ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ทอด4ชิ้นจ้ะ ทำเล็กหน่อยก็ได้นะ ทำเล็กหน่อยก็ได้ไม่ต้องชิ้นใหญ่ เดี๋ยวขอเวลาทอดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ทอดไปก็พลิกไปจ้ะ น้ำมันเยอะหน่อยนะคะน้ำมันต้องท่วมนะคะ น้ำมันไม่ท่วมก็ทอดออกมาจะไม่สวย น้ำมันต้องท่วมทอดให้เหลืองเลยนะคะเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ โอเคจะเริ่มเหลืองแล้วนะคะเริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ ทอดอีกสัก2 นาทีจ้ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่จะทอดเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้ จะได้ประมาณนี้นะคะทอดเสร็จแล้วนะคะ เวลาทอดต้องห่อด้านข้างให้มิดชิดนะคะถ้าห่อด้านข้างไม่มิดชิด เผือกก็จะโผล่ออกมานะคะโผล่ออกมาไม่เป็นไรจะตัดออกได้นะคะ โอเคเลยจะมาตัดให้ดูจ้ะตอนนี้ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ กรอบมากเลยจ้า ตัดก่อนนะคะ กินกับน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานจ้ะ น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนะคะ โอเค ชิ้นใหญ่ไปหน่อย ยังร้อนๆอยู่เลยจ้า เดี๋ยวพักให้เย็นก่อนนะคะ มาจ้าเรามาดูกันนะในทำซอสเปรี้ยวหวานตะกี้นี้ใช้เวลาเคี่ยวนานพอสมควรนะคะ กว่าจะได้ซอสเปรี้ยวหวานนะคะ แนะนำให้ไปซื้อก็ได้จะไม่ต้องทำนะคะ โอเคเรามาชิมกันเลยจะไม่ร้อนแล้วนะคะ เรามาชิมกันเลยจ้าอร่อย อร่อย จิ้มกับน้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน แนะนำเวลาผสมเผือกกับน้ำตาลเนี่ยแนะนำให้ชิมดูก่อนนะคะ ให้ชิมความหวานดูก่อนนะคะ ว่าต้องการความหวานประมาณไหน อันนี้ความหวานยังไม่หวานมากเท่าไหร่นะคะ ต้องเพิ่มความหวานกว่านี้นิดนึงนะคะแต่ว่าอร่อยใส่แป้งอย่าใส่เยอะนะคะ แป้งเนี่ยแป้งข้าวโพดใส่น้อยหน่อยอย่าใส่เยอะนะคะอร่อยดีเหมือนกันจ้ะถ้าหวานกว่านี้ก็จะอร่อยนะคะจิ้มกับซอสเปรี้ยวหวานอร่อยมากหวานกำลังพอดี ถ้าจะให้อร่อยกว่านี้นะต้องใส่หวานเพิ่มความหวานอีกสักประมาณสัก2ช้อนเวลาเราผสมเผือกกับน้ำตาลเราสามารถชิมได้นะคะ โอเคจ้ะปอเปี๊ยะเผือกจ้า